แม่โตโน่เคลื่อนไหวหลังลูกชายเตรียมว่ายข้ามโขง 21 ตุลาคม 2022 ความรู้สึกจากใจแม่โตโน่หลังลูกชายเตรียมว่ายน้ำข้ามโขง ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาใครหลายคนต่างฮือฮาหลังจากนักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างโตโน่ภาคินที่ได้ออกมาประกาศว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงโดยล่าสุดคุณแม่ของโตโน่ได้ออกมาโพสต์ถึงลูกชายจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะแม้กระแสดราม่าในสังคมจะหนักแค่ไหนแต่เจ้าตัวก็ไม่เคยหวั่นสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนมเตรียมว่ายน้ำข้ามโขงในวันที่ 22 ตุลาคมนี้เพื่อระดมทุนซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลแขวงคำม่วนประเทศลาวระยะทาง 15 กิโลเมตรล่าสุดคุณแม่ของโตโน่หรือแม่น้อยสุดลมโชยได้เคลื่อนไหวผ่าน IG ส่วนตัวโพสต์ภาพไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นพร้อมข้อความระบุว่าสาธุเจ้าพ่อหลักเมืองผู้ศักดิ์สิทธิ์ลูกขอได้โปรดคุ้มครองโตโน่หรือนายภาคินคำวิไลศักดิ์ที่เป็นลูกหลานเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นให้เขาปฏิบัติภารกิจที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอันเป็นบุญกุศล ให้สำเร็จและปลอดภัยด้วยเถิดสาธุว่ายน้ำข้ามโขงในครั้งนี้จะสำเร็จไหม ต้องรอติดตามกันนะคะ